อืม มีมีข่าวเล่ามาอันนี้กูไม่ได้พูดถึงใครนะเอางี้ มีคนเล่าให้มีคนเล่าว่า ไอ้ที่มันจะแน่ก็ไม่แน่แล้ว ไอ้ที่ว่าจะแน่ก็ไม่แน่เสียแล้ว แยกวงแล้ว ได้ข่าวมาว่าแยกวง แยกวงแล้วเจ๊ ได้ข่าวมาว่าแยกวงแล้วอ่ะเห็นไหม แยกวงแล้ว อืม ได้ข่าวมาว่าแยกวง ตอนนี้ใครก็ตามแต่ที่แห่แหนแตนแต้เนี่ย ตอนนี้พวกสตรีไฮโซทั้งหลายตอนนี้เนี่ย เตรียมตัวเสียบกันใหญ่เลยอ่ะเออ นั่นแหละแยกวงแล้วได้ข่าวว่าดังแล้วแยกวงแล้วแยกวงแล้ว แยกวงแล้ว เราก็ <clears throat> เราก็เห็นใจเราก็เราก็เห็นใจทั้งคู่แล้วก็รู้จักทั้งคู่อะนะแต่ว่า ของอย่างนี้นะ <clears throat> แยกวงแล้วเออนั่นแหละ <clears throat> บุคคลสาธารณะท่านหนึ่งที่กำลังจะมีพ่อเป็นใหญ่เป็นโต ปรากฏว่าแยกวงแล้วฉันถึงบอกไงอีช้อยใครมีลูกมีผัวก็เตรียมตัวเลยนะเออ ได้ข่าวมากูได้ข่าวมาแค่นั้นแหละเดี๋ยวจะรอฟังแหล่งข่าวแหล่งข่าวกำลังขับรถมาเดี๋ยวแหล่งข่าวมาเดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟังวงใน เดี๋ยวจะเล่าวงในให้ฟังแต่อย่างไรก็ตามแต่นะ แต่อย่างไรว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองโดนขุดอยู่แล้วนะ ขุดอะไรอ่ะเอาไอเป็นเรื่องเปิดเผยต่อสาธารณะ ในวิกิพีเดียจะมีเขียนไว้เลยถ้าไม่เขียนก็ต้องเขียนเลยวิกิพีเดียเพราะเป็นเรื่องจริงเรื่องจริงคือมีเมียสามคน คนที่หนึ่งเลิกไปแล้วคนที่สองเลิกไปแล้วคนที่สามกำลังสมรสอยู่เออเจ้าของร้านเค้กที่ขายเค้กส้มอ่ะคือคนปัจจุบันแต่สองคนก่อนหน้านี้แยกวงไปแล้ว เออ คนไหนร้องไห้ คนแรก คนแรกเนี่ยตัวผู้ชายร้องห่มร้องไห้ ไม่รักกันแล้วเหรอ เสียใจ เสียใจคนแรกรักที่สุดเสียใจที่สุดแต่ว่าคนแรกเขาไปมีผัวใหม่แล้วเออก็เขาไปมีผัวใหม่ คนแรกคนแรกรักที่สุดแต่เขาไปมีผัวใหม่ส่วนคนที่สอง ก็รักกันแป๊บๆแล้วก็ออกสังคมด้วยกันแป๊บๆจากนั้นก็เลิกส่วนคนที่สามคือปัจจุบันส่วนคนอื่นไม่นับ เออ กูกูว่า นายกคนนี้แกจะอยู่นานไหมฮึมันจะอยู่จะอยู่ให้กูเมาส์นานไหมนายกคนเนี้ย เรื่องเมาส์ของเราก็เยอะซะด้วยสิ <coughs> โอเคนะเออเออเมาได้สักสี่เดือนเนาะโอเคจัดไปค่ะ เมาได้สักสี่เดือนค่ะโอเคเพื่อนกินโกโก้ใช่ไหมเพื่อนมากินไอ้นี่เหรอ
กินอะไร
อันนี้
ไม่เป็นไรกินนี้
ไม่เอาเหรอเอาโกโก้ดีกว่าเหรอเออเดี๋ยวไปนั่งเดี๋ยวไปนั่งคุยตรงนั้น
โอ้ยนี่เด็ก เด็กมาชงโกโก้ให้เลยมาถึง
เออมิมี่ไปเอาไอ้นี่มาเอานี่มาอีกแก้วหนึ่งแล้วก็ไปไว้ห้องนู้นเดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวฉันจะลงไลฟ์แล้วก็ไปนั่งเมากันตรงนู้นเสร็จแล้วก็เอาไอ้นี่ถั่วถั่วถั่วและ อบถั่วแระมา
ต้มเลยไหม
ต้มเลย ต้มถั่วแระเนี่ยมาให้พนักงานด้วย จัดไปจัดไป มีโอทีบวกโอทีไป
โอ้
ฝนตกนะกลับบ้านไม่ได้
อืม
สวัสดีทุกคนเสียงกล้องเสียงมันกล้องยังไงอะ เสียงมันกล้องเหรอ เสียงมันกล้องเหรอ โชว์สีลิปที่ ไม่กล้อง อ่ะทุกคน อันนี้สีเบอร์หกเพื่อนขาวันนี้เพื่อนจะต้องเอาลิปสติกไปหกสีนะคะเพื่อนดูนี่ มึงดูนี่
เออ
สีเบอร์หนึ่งสีนูดสำหรับคนที่ยังไม่เคยเสียตัว
อ่าฮะ
สีเบอร์สองสีพีชสีที่กำลังจะมีคนมาชอบและยังไม่ได้มั่นแต่ใกล้จะมั่นละ
ก็อย่าเสียตัว
ใกล้จะเสียตัวส่วนสีเบอร์สามคือนะคะ ก็ประมาณว่าอยากจะเสียตัวแต่ยังไม่ได้เสีย
อ่าฮะ
อ่าสีเบอร์สามส่วนสีเบอร์สี่ก็คือเป็นสีที่มีคู่มั่นคู่หมาย
อ่าฮะ
อ่าขณะเดียวกันเวลาไปงานบวชงานแต่งก็ไปได้แต่ยังมีคนมองอยู่อ่า
อ่าอ่า
ส่วนสีเบอร์ห้าคือสีนี้คือแบบว่าสวยๆอย่างนี้ไม่น่ารอดเออไม่น่าจะรอดถึงมือใครเออส่วนสีเบอร์หกคือสีแห่งคนมีประสบการณ์
อ่า
มาดามบ้านรวย
อ่า
อาจจะมีผัวหรือไม่มีผัวก็ได้แต่ก็มีประสบการณ์เพียบอ่าโอเคจัดไปเลยค่ะ
อ่า อ่า เสียแล้วเสียอีกอะไรเนี่ยอยากเสียแล้วเสียอีก
โอเคสีเบอร์หกดีที่สุดสีเบอร์ห้ากับสีเบอร์หก ของของกูว่าของมึงต้องสีเบอร์หก
ไม่ไม่เอาแล้ว
เอาร่องรอยแห่งประสบการณ์
ไม่มีร่องรอยเลย
เอามึงแต่งงานมาตั้งสิบสี่สิบเก้าปียี่สิบปีแล้ว
สิบกว่าแต่มันก็แบบ มันไม่ได้มีร่องรอยอะไรเยอะไง
มีลูกสองคนมีผัวหนึ่งคนประสบการณ์ยี่สิบปีไม่มีวันไหนว่างเว้นมันก็ต้องทาสีเบอร์หกแหละ เออ เอาจัดไปซื้อลิปสติกก่อนจ้า ซื้อลิปสติกไปเลยจ้าแล้วก็ เขียวเคยใช้นี้ยัง คอยดูนะทุกคนทุกคนคอยดูนะคอยดูนะฉันจะ อันนี้คือตัว remover ที่ดร.มัลลิกากำลังจะโปรโมชั่นตัวนี้คือซื้อหนึ่งขวด
เดี๋ยวตอนใช้ดีวันก่อนด็อกเตอร์ใช้แล้ว
ใช้ดีมาก ใช้หนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบเก้าบาทเช็ดเครื่องสำอางออกจากหน้าเช็ดลิปเช็ดแป้งเช็ดอะไรแล้วก็มี
เที่ยงเที่ยง
micellar ดูดตัวสิ่งสกปรกออกจากผิวหน้าได้ดีมากผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมดนะคะใครที่ทาแป้งไม่ทาแป้งใช้ได้หมดเพราะว่าตัวนี้จะมี micellar และนอกจากนั้นมีไมมีไฮยาลูรอนสิบหกชนิดคอยบำรุงผิวต่อแล้วก็มีแตงกวามีน้ำใบใบบัวบกนะคะแล้วก็ดีมากอ่ะทีนี้ดูว่ามันแก้ได้ยังไงเธอดูนะเพื่อน ต่อไปนี้ไม่ได้เรียกว่ามายากลกูไม่ใช่ลิซ่าจัดไปค่ะปั๊มลงเลย ปืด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 จากนั้นก็ถูถูถูเลยคอยดูนะคะถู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  พอถูเสร็จอุ้ย จากนั้นปุ๊บเอากระดาษทิชชู่มาหรือกระดาษนี่มาเช็ดค่ะปืดว้าวว้าวว้าวนี่ไม่ใช่มายากลหายหมดเลยหายวับไปกับตา เช็ดออกมาได้หมดเลยเห็นไหมคะ เลิศมากตัวนี้เลิศสแมนแตนแอนแอนมากอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเลิศมากและนี่ไม่ใช่มายากลและไม่นี่ไม่ใช่สิ่งหลอกลวงเช็ดออกหมดเลยคุณพี่เอ้ยนี่เช็ดออกหมดเลยเช็ดออกหมดเลยเห็นไหมคะเลิศสแมนแตนแอนแอนนั่นคือตัว remover gel ของดร.มัลลิกาเช็ดลิปเช็ดแป้งเช็ดอะไรต่างๆ remove ออกไปแล้วก็มีนัวลิสคือมีความแบบว่าสามารถประทินผิวต่อได้ด้วยและเช็ดออกโดยที่ไม่ต้องล้างซ้ำก็ได้เช็ดแห้งไปเลย เช็ดแห้งไปเลยแม่เอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมึง
ตามสบายเอาหลุดเมื่อกี้มันนั่นไปเลย
มันหลุดนะ ตกไม่ได้เลยมันหลุด อ่ะปั๊มปั๊มทีนี้ถ้าสมมุติว่าหน้าเธอสมมุตินะคะหน้าเธอเนี่ย ทาพวกนี้ไว้ ทาลิปทาแป้งเออหน้าปะเออหน้าเธอโอ้ยหน้าทาแต่งหน้ามาสวยมากอุ้ยหน้าตาแต่งหน้าจัดแต่งหน้าสวยมากจากนั้นเราจะเช็ดเครื่องสำอางออกสมมติว่าเราจะเช็ดเครื่องสำอางออกดูนะคะปั๊มลงไปเลยค่ะปืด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  กำลังจะนอนแล้วค่ะขออนุญาตเช็ดหน้าก่อนนะคะนะคะ
ตะแคงเลยเหรอคะ
ซักแห้งแบบนี้เลยค่ะซักแห้งแบบนี้นะคะจากนั้นก็เอากระดาษทิชชู่หรือกระดาษเปียกที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะเช็ดออกหรือเอาทิชชู่เช็ดออกก็ได้นะคะซักแห้งแบบนี้นะคะจากนั้นปุ๊บยังไงคะ ออกหมดแล้วค่ะ จากนั้นปุ๊บ ออกหมดแล้วค่ะ จากนั้นปุ๊บ ออกหมดแล้วค่ะ แค่นี้ค่ะสำหรับผู้หญิงขี้เกียจอย่างดิฉันนอนเลยค่ะหลับ หลับได้เลยค่ะโดยที่จะอาบน้ำซ้ำหรือว่าจะล้างหน้าซ้ำก็ได้ล้างน้ำเปล่าซ้ำก็ได้หรือไม่ต้องล้างน้ำเปล่าต่อก็ได้ค่ะเพราะอะไรเพราะว่ามันมี remover gel นะคะที่มันดูดเครื่องสำอางต่างๆออกไปหมดเลยเลิศสแมนแตนเห็นไหมคะหน้าสะอาดเกลี้ยงเกลาเลยอ่า หน้าสะอาดเกลี้ยงเกลาเลยจ้าทุกคนอ่ะสรุป เออเขาจะมีการเอาไปโปรดเกล้าอะไรกันเมื่อไหร่นะคะ
น่าจะเตรียมนะเขาเตรียมแล้วนะเขาเตรียมสายชื่อแล้ว
ชื่อ ชื่อ ฮะเตรียมหมดแล้วเนาะออกจากนั้นปุ๊บเนี่ยรายชื่อโผคอรมอต่างๆที่มันพ่วงๆมาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคอรมอได้หมดใช่ไหมคะประวัติต้องเอาไปกลั่นกรองใช่ไหมคะ
เขาเตรียม อุ้ยไม่เห็นกองอะไรเลย ไอ้ที่แบบว่าเออมีปัญหาจริยธรรมก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าจะมีชื่อด้วยนะคะ
กลั่นกรองนิดนะ
เออ
กลั่นกรองนิด ถ้าไม่มีการกลั่นกรองนิดเดี๋ยวนายกจะโดนร้องนะคะ อ่ะเห็นไหมเลิศสแมนแตนอ่ะตัวนี้นะคะซื้อหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบเก้าสำหรับตัวนี้นะคะซื้อสองขวดแถมหนึ่งขวดเอาป่ะ ซื้อสองขวดแถมให้หนึ่งขวดเอาป่ะ รีมูเวอร์เจล หนูหยิบรีมูเวอร์เจลให้ให้ฉันมีมีอย่ามา มัดเออ ซื้อสองขวดแถมหนึ่งขวดมัดรอแล้ว ซื้อสองแถมหนึ่งซื้อสองแถมหนึ่งซื้อสองแถมหนึ่งมัดรอแล้วเอาไหม เอาไหม เอาไหมซื้อสองแถมหนึ่ง รีมูฟรีมูเวอร์เจลตัวนี้นะคะทุกคนที่รีมูฟเครื่องสำอางออกเมื่อสักครู่นี้เช็ดหน้าเช็ดอะไรต่างแป้งเปิ้งอะไรต่างออกหมดเลยและทุกคนหน้าจะสะอาดและนอกจากนั้นผิวแก้มจะนุ่มด้วย ผิวแก้มจะนุ่มต่อด้วยผิวแก้มจะนุ่มมากอ่ะตัว remover ตัวนี้จะเป็น remover gel สามารถทั้ง remove เครื่องสำอางออกเช็ดล้างสิ่งสกปรกโดย micellar ดูดเหมือนดูดฝุ่นออกจากหน้าเลย ตัว micellar จะเหมือนกับเครื่องดูดฝุ่นที่ออกจากผิว นอกจากนั้นแล้วยังมีตัวที่เป็นสารสกัดนะคะเป็น cleansing โดยที่ไม่มีแอลกอฮอล์อะไรเลย นอกจากนั้นพอหน้าสะอาดเสร็จมีนัวลิสก็คือจะมีสารสกัดพวกใบบัวบกแตงกวาสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวข้าวโพดแล้วก็อะไรต่างๆแล้วก็มีอะโลเวล่าเอ เอช เอ ต่างๆไปบำรุงผิวต่อเพราะฉะนั้นก็เลยทั้งเช็ดและบำรุงทั้งเช็ดและบำรุง คุณพี่ขาดิฉันจะขายให้ซื้อสองแถมหนึ่งเอาไหม ในฐานะที่เรา ไม่ได้เชียร์รัฐบาลใหม่หรืออะไรนะแต่ว่าในฐานะที่เราเปลี่ยนจากแพทองทุยไปได้อะ <laughs> คือถ้าเกิดนายกรัฐมนตรีเป็นเป็นเป็นอีแพทองทุยเนี่ยหลังจากนั้นใครก็เป็นได้หมดละโอเคนะคะเพราะฉะนั้นหลายคนชอบถามดรมัลลิกาวันนี้ก็มีนักนักข่าวมาถามวันนี้ก็มีนักข่าวมาถามดรมัลลิกาน้องแท็กพลันยูก็มาถามดรมัลลิการายการหิวแสงก็มาถามดรมัลลิกาอมรินทร์ก็มาถามดรมัลลิกาบอกว่า นายกรัฐมนตรีคนนี้ดูแล้วจะเป็นยังไงอะไรก็ตามที่ไม่ใช่แพทองธารมันก็ดีกว่าอยู่แล้วล่ะ <laughs> ตอบสั้นๆง่ายๆเลยนะคะส่วนขณะเดียวกันเขาจะทำตัวให้เขาเนี่ยดีต่อไปอีกหรือไม่ก็เรื่องของเขาโอเคนะคะไปที่นะคะ remover gel ค่ะ micellar นะคะตัวนี้นะคะ remover gel นะคะซื้อหนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องนะคะแต่ถ้าเกิดใครซื้อสองแถมหนึ่งตะกร้าสองแถมหนึ่งอยู่ที่ตะกร้าถัดไปโอเคนะคะซื้อตะกร้าตะกร้าสิบหกเป็นสองแถมหนึ่งส่วนตะกร้าสิบห้าเป็นซื้อหนึ่งกล่องได้หนึ่งกล่องสามร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะแต่ถ้าเกิดซื้อสองกล่องเจ็ดร้อยบาทได้แถมอีกหนึ่งกล่องจัดไปค่ะ จัดไปก่อนจัดไปก่อนจัดไปก่อนนะคะจัดไปก่อนเลยนะคะสวัสดีทุกคนจัดไปก่อนค่ะ จัดไปเลย นะคะรีมูเวอร์เจลดร.มัลลิกานะคะกล่องข้างนอกมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ นะคะแกงข้างนอกจะเป็นแบบนี้นะคะ รีมูเวอร์เจลดร.มัลลิกาเนี่ยสารสกัดมาจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นสามารถเช็ดล้างรีมูฟเครื่องสำอางออกจากหน้าไม่ว่าจะเป็นลิปเป็นแป้งอะไรก็ตามแต่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ดร.มัลลิกาโปรนะคะโปรต้อนรับรัฐบาลใหม่เป็นซื้อสองกล่องแถมหนึ่งกล่องซื้อสองกล่องแถมหนึ่งกล่องนะคะทุกคนซื้อสองกล่องแถมให้หนึ่งกล่องนะคะซื้อสองกล่องแถมหนึ่งกล่อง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 โอเคจัดไปนะคะสั่งแล้วค่ะซื้อสองกล่องแถมหนึ่งกล่องจัดไปเลยเลยโปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่ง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 โอเคทุกคนจัดไปไม่หวงของค่ะ อ่ะเพื่อนเพื่อนลองทาลิป เอ่อมี่มี่จัดหกสีมาให้คุณเขียวเซตหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่ได้ใช้ ไม่เห็นแล้วไม่เขียว
หืม งั้นเอาติ้นไป
มีแล้วก่อนยังให้ฉันใช้ไม่หมดเลยอยู่ในกระเป๋าฉันก็
ส่วนใครจะใช้ลิปบำรุงก็ใช้ไปนะคะ โอเคทุกคนดร.มัลลิกาจะขออนุญาต ดร.มัลลิกาจะขออนุญาตนิดนึงเอ่อจะพักไปประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาไลฟ์กันใหม่ประมาณสักสามทุ่มครึ่งเกือบสี่ทุ่ม ประมาณสี่ทุ่มขึ้นไลฟ์ใหม่โอเคนะคะแต่อย่างไรก็ตามแต่ก่อนจะลงท้าย ขึ้นต้นไปมาลีซ้อนไปแตกใบอ่อนเป็นมาลีลาก่อนที่จะลงไลฟ์นะคะดร.มัลลิกาขออนุญาตปล่อยคอนเทนต์ประมาณสัก สองสาม คอนเทนต์ก่อนจะขึ้นไลฟ์อีกรอบหนึ่งตอนสี่ทุ่มนะคะอ่าทุกคนฟังนะคะ หลายคนถามบอกว่าผู้ผู้ชายคนนั้นที่เขาบินไปเขาจะกลับมาไหมใครคิดว่าจะกลับมากดหนึ่งใครคิดว่าไม่กลับมาแล้วกดสอง ใครคิดว่าจะกลับมากดหนึ่งใครที่คิดว่าไม่กลับมาแล้วล่ะกดสองอ่ะกดมา ขณะเดียวกันกดสามถ้าเกิดคุณคิดว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะพูดถึง <laughs> กดหนึ่งกดสองกดสามแล้วแต่จะกดกดหนึ่งถ้าคุณคิดว่าเขาเนี่ยเอ่อ กดหนึ่งถ้าเกิดคุณคิดว่าเขาจะกลับมา กดสองถ้าเกิดคุณคิดว่าเขาไม่กลับมาแล้วกดสามถ้าเกิดคุณคิดว่าไม่มีประโยชน์อะไรจะพูดถึงให้กดสาม อย่างไรก็ตามแต่ไม่ว่าพนักท่านคนนั้นจะกลับมาหรือไม่กลับมาดิฉันขออนุญาตฟันธงพันเปอร์เซ็นต์กลับมาหาพ่องค่ะ นาทีนี้เนี่ยไปแล้วไปรับค่ะถ้าเขาไม่คิดจะไปเขาจะไม่ไปตั้งแต่ต้นละค่ะ เออเขาไม่กลับมาแล้วล่ะค่ะบางคนถามหาบอกว่าเขากลับเขากลับโอ้ยมึงวันนี้วันที่หกแล้วพรุ่งนี้วันที่เจ็ด วันที่แปดถ้าเกิดไม่อยู่ในประเทศไทยแปลว่าวันที่เก้าไม่ขึ้นศาลค่ะเออแล้วศาลก็จะต้องมีการวินิจฉัยพิพากษารับหลังนั่นแหละค่ะโอเคนะคะตามนั้นแหละส่วนลูกๆหลานๆเดี๋ยวก็ตามกันไปเป็นพรวนค่ะเออนั่นแหละ โอเคนะคะแต่ขณะเดียวกันนะคะ ที่น่าสงสารที่สุดก็คือพรรคเพื่อควายเอ้ยขอโทษไม่ใช่นะคะพรรคเพื่อใคร พรรคเพื่อใครเนี่ยมีคนถามบอกว่าโอ๊ยเป็นยังไงบ้างมีคนไปโหวตเลยเยอะแยะนอกจาก นอกจากที่มีคนไปโหวตเยอะแยะแล้วเนี่ยรอบหน้าเนี่ย รอบหน้าถ้าเกิดยุบสภาเร็วเนี่ยไปกันอีกครึ่งพรรคนะคะได้ข่าวมา ไปหลากหลายเลยอ่ะไปพรรคนู่นไปกระโดดไปเต็มไปหมดไปกันอีกครึ่งพรรคเลย อืม อ่ะส่วนนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะเป็นยังไงนายกรัฐมนตรีคนใหม่พอมีการเข้าเฝ้าถวายสัตย์เสร็จจากนั้นปุ๊บก็จะต้องมีการไปแถลงนโยบายต่อสภาจากนั้นถึงจะปฏิบัติหน้าที่ได้ตอนนี้ก็มีการเตรียมการแล้ว เตรียมการไปปฏิบัติหน้าที่เตรียมการไปกวาดฮวงจุ้ยไง กำลังไปกวาดฮวงจุ้ยเตรียมฮวงจุ้ยที่ทำเนียบรัฐบาลกำลังเอาเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าไปใส่กำลังทาสีเรากำลังจะต้องปลูกต้นไม้เพิ่มกำลังเสริมลาราศีเสริมโหวเฮงอยู่กำลังให้สมเด็จพระคุณพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าต่างๆกำลังจะต้องไปเพื่อกวาดรังควานพอกวาดรังควานเสร็จปุ๊บเช็ดถูดูดฝุ่นแล้วก็มีการเอาไอ้เนี่ยตืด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 เพื่อที่จะไปเขาเรียกว่านะนะล้าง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 มลทินอะเอออะไรต่างๆพอดูดฝุ่นเช็ดความสะอาดเสร็จเขาถึงจะเข้าไปทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลได้ค่ะ ค่ะเอ่อต้องอย่างไรก็ตามแต่ต้องบอกกับทีมงานท่านนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองเลยนะคะบอกว่าบอกว่าไม่ต้องเอาอะไรไปเข้าเข้าไปเยอะ พวกไอ้พวกของขลังพวกของขลังพวกพระพวกไอ้พระพุทธรูปอะไรต่างๆที่ ท่านนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองเขาบูชาอยู่มึงไม่ต้องเอาเข้าไปเยอะเพราะเดี๋ยวอีตอนขนออกเนี่ยมันจะลำบากเพราะมันต้องขนออกเร็วใช่ไหมล่ะ เออมันมันยุ่งยากตอนขนออกล่าสุดของพระท่านนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดเอารถสิบล้อไปขนเลยนะอ่า อีตอนอีตอนเข้าไปกำลังเห่อไงเปลี่ยนพรมเขามั่งเปลี่ยนป้ายเปลี่ยนวอลเปเปอร์เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เอารูปเอาไอศิลปะศิลปินเอาพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าอะไรต่างๆไปวาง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 โอ้ยกูก็นึกว่าโอ้โหวางใหญ่ยังกับวังวางไปหมดเลยเต็มไปจนไม่มีที่เดินอ่ะจากนั้นปุ๊บ อยู่แป๊บหนึ่งยังไม่ทันถึงปีปรากฏทีนี้ต้องเอารถสิบล้อไปขนออกอ่ะทำไมอ่ะอีตอนขนเข้าเนี่ยขนเข้าไปขนเข้าไปเนี่ยสง่าราศีราคีไม่จับเลยไงขนเข้าไปขนเข้าไปนั่นแหละ พอหลังจากที่คลิปฮุนเซนเปิดเท่านั้นแหละโอ้ยขนออกแทบไม่ทันทีนี้ อืม โอเคนะคะอย่างไรก็ตามแต่นะคะใครอยากจะได้สินค้าดรมัลลิกาไปที่หน้าโปรไฟล์ไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็ไปที่ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อสินค้าดรมัลลิกาเข้าไปที่แอปนี้นะคะเข้าไปที่นี่แล้วก็สั่งซื้อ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 ร้านนี้แอดมหาสุขช็อปและสามารถเก็บเงินปลายทางได้ทั้งหมดค่ะสามารถเก็บเงินปลายทางได้โอนเงินออนไลน์ได้สแกนสั่งจ่ายได้อะไรได้ได้หมดเลยค่ะส่งของวันต่อวันวันต่อวันวันต่อวันก็พริบตาปุ๊บของส่งถึงเลยค่ะ รัฐบาลชุดใหม่เธอไม่ต้องเป็นกังวลค่ะรัฐบาลชุดใหม่พอมาถึงใช้เงินเลยค่ะทำไมคะอ้าวก็งบประมาณปีหกเก้าทั้งหมดประมาณสามแสนกว่าล้าน ไม่ใช่สามล้านกว่าล้าน สามจุดห้า ล้านล้านบาท สามจุดห้า ล้านล้านบาท สามจุดห้า ล้านล้านคือเท่าไหร่โอ้โหเยอะมาก สามจุดห้า ล้านล้านบาทจะเป็นงบประมาณที่กดปุ่มใช้วันที่หนึ่งตุลาคมที่จะถึงนี้ มันเป็นงบประมาณปีหกเก้ามันจะต้องเริ่มต้นใช้วันที่หนึ่งตุลาคมของงบประมาณทุกปีเพราะฉะนั้นแปลว่าเงินจะหมุนไปเงินจะหมุนไปเงินจะหมุนไปแล้วได้ข่าวมาว่าเขาจะไปเอามืออาชีพทางด้านเศรษฐกิจมาบริหารกระทรวงการคลังก็แปลว่ามีชื่อคุณเอกนิตเอกนอยอะไรต่างๆพวกนั้นน่ะเป็นอดีตอธิบดีธนารักษ์อะอะไรต่างๆก็มากันเพียบเลยเป็นคนดีเหมือนกันคนนั้นน่ะถ้าเกิดเขามานะเขาก็เป็นรัฐมนตรีตามนั้นแล้วก็นอกจากนั้นมีการไปประสานงานคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นที่ชื่อขึ้นตามโผนะเป็นโควต้าคนนอกส่วนรัฐมนตรีพาณิชย์อาจจะเป็นคนเดิมคนเดิมอยากจะยังอยู่ต่ออยากอยู่อยากทางขาอยู่ต่อแต่อาจจะคนเดิมอาจจะเปลี่ยนจากกระทรวงนี้ไปอยู่กระทรวงพลังงานหรืออาจจะเปลี่ยนจากกระทรวงนี้ไปอยู่กระทรวงอะไรแต่ว่าคนเดิมยังเป็นรัฐมนตรีอยู่จตุพัฒน์อ่ะเออคุณพี่ตุ๋มจตุพัฒน์นะนอกจากนั้นก็ยังมีคนอื่นเข้ามาเป็นแผงเหมือนกันนะคะแต่อะไรก็ตามแต่ทีนี้เขาก็ต้องมากระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือพอกดปุ่มวันที่หนึ่งตุลาคมเขาก็จะต้องปล่อยเงิน ได้ข่าวว่าลอกโครงการของพลเอกประยุทธ์มาเกือบทั้งดุนนะ
คนละครึ่งปืนคนละครึ่ง
คนละครึ่งมาแน่นอนพวกเธอคนละครึ่งแม่ค้าเตรียมตัวเลยแล้วบริษัทกูจะเข้าคนละครึ่งได้ไหมวะเนี่ย
ต้องไปทำ
เอ้ยเฮ้ยเธอติดตามเธอติดตามในกระทรวงคลังเข้าคนละครึ่งแล้วก็เอาเวลาใครมาซื้อลิปสติกดรมาริกากูก็ วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งมึงอ่า ซื้อครึ่งราคาจ่ายไปสามร้อยห้าสิบเก้ารัฐก็จ่ายเออใช่ไหมกระทรวงคลังก็จ่ายให้ฉันครึ่งหนึ่งแล้วเธอก็จ่ายตังค์แค่ครึ่งราคาเออเอ้ยเราต้องเข้าโครงการนะไบร์ท เออเราต้องเข้าโครงการต้องศึกษาโครงการนิดนึงเราต้องขายสบู่สบู่คนละครึ่งอ่า โอเคเราเป็นแม่ค้านี่เราก็ต้องสมัครเข้าโครงการดิเออแล้วพวกเธอก็ซื้อของคนละครึ่งคนละครึ่งเออเธอครึ่งหนึ่งเธอครึ่งหนึ่งรัฐบาลครึ่งหนึ่งส่วนกูเป็นแม่ค้าก็รวยอ่า โอเคนะคะตามนั้นแหละ เออประมาณนั้นนะคะก็เราเป็นเจ้าของธุรกิจเราเป็น เอส เอ็ม อี เราก็ต้องสมัครลงทะเบียนเหมือนกับคนอื่นเขาเอาเตรียมตัวนะพวกเธอไอ้พวกหล่อนทั้งหลายมึงไม่ต้องมานั่งยิ้มเลยกูรู้เลยอ่ะโครงการคนละครึ่งมาแน่นอนค่ะหลังจากนั้นพอโครงการคนละครึ่งเสร็จโครงการคนละตอนคนละติ่นคนละตองจะงอยก็มาหมดนอกจากนั้นโครงการ ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลเกษตรกรเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะโครงการไอ้ไร่ละพันสองพันมาหมดมาหมดเลย โครงการไร่ละพันสองพันมาหมดเลยทำไมล่ะเอ้า ไม่ต้องเหมือนรัฐบาลที่แล้วจัดงบประมาณเพื่อจะไปทำดิจิตอลไงแล้วปรากฏก็ไม่ได้ทำไง <laughs> เอาไปแจกทุลุ่ยสุร่ายเศรษฐกิจก็ไม่หมุนไปไงแล้วก็เกษตรกรเกษตรกรชิบหายหมดเลยไงเพราะฉะนั้นคนละครึ่งคนละตอนคนละจะงอยสองจะงอยแล้วก็เกษตรกรคนละพันสองพันแล้วก็ไร่ละพันสองพันได้หมดเลยค่ะโอเคจัดไปค่ะลอกนโยบายพลเอกประยุทธ์มาเลย